กระบี่มือหนึ่ง
คุณผู้ชมค่ะใกล้วันแม่เข้ามาทุกทีแล้วคุณผู้ชมได้เตรียมอะไรให้คุณแม่บ้างคะส่วนปอเปี๊ยะเองเนี่ยนะคะยอมรับเลยค่ะว่ายังหาของขวัญที่ถูกใจให้กับแม่ไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยเปียะปะโถเอ้ยจริงๆแล้วนะของขวัญวันแม่เนี่ยนะไม่ต้องเตรียมอะไรพิเศษหรอกครับเพราะไม่มีอะไรที่คุณพ่อคุณแม่นะจะชื่นใจเท่ากับการที่เราเป็นคนดีครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยนะครับลอตเตอรี่สักคู่สิฮะ80 บาทเองเดี๋ยวนี้
พี่คมสันพูดอย่างนี้อีกแล้วอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
คู่เดียวไม่พอแม่น้องต้องสองคู่ จริงๆลอตเตอรี่สักสองคู่นะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะคะถ้ามีพวงมาลัยเนี่ยมันก็ดีเนาะปีที่แล้วอะซื้อพวงมาลัยมะลิสดมาให้ไงแล้วมันก็เหี่ยวไงแม่ก็ไปทิ้งเรียบร้อยแล้วอะน้องอยากได้พวงมาลัยที่มันเก็บมาดูได้หลายๆปีอะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้มาถูกทางแล้วครับเปียครับเพราะคืนวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับพวงมาลัยโครเชต์ครับรับรองว่าตอบโจทย์เปียทุกอย่างครับเก็บได้นานเป็น10 ปีนะรูปลักษณ์กลิ่นสีเนี่ยนะก็เหมือนของจริงเปียบเลยครับถ้าเปียเนี่ยนะเอาไปให้คุณแม่เนี่ยนะคุณแม่จะต้องพูดว่าโอ้นี่มันสวยขนาดเลยนะเจ้าแม่ปลื้มมากๆเลยเปียเอ้ยแม่ฮักแม่ฮักนี่แม่ต้องพูดแบบนี้เลย
โอ้นอกจากแม่จะได้ลอตเตอรี่ตั้งสองคู่แล้วเนี่ยได้พวงมาลัยโครเชต์อีกลดค่ะพาน้องไป
ปลื้มปิ่มปลื้มปริ่ม
โอ้เอาเลยค่ะพาน้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยครับพวงมาลัยโครเชต์ครับ
มือหนึ่งในดวงใจ
คุณผู้ชมครับอีก2วันก็จะถึงวันแม่แล้วแน่นอนว่าพวงมาลัยก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งของขวัญที่หลายคนมองหาเพื่อมอบให้กับคุณแม่แต่พวงมาลัยดอกมะลิที่กระบี่มือหนึ่งภูมิใจนำเสนอในคืนนี้ไม่ได้ทำมาจากมะลิสดของจริง แต่เป็นพวงมาลัยโครเชต์ ว่าแต่การถักโครเชต์ถักยังไงยังไงถึงจะกลายมาเป็นพวงมาลัยโครเชต์แบบนี้แม่ก็ต้องไปถามเธอคนนี้เลยครับจันทิมาอ่อนพลีเจ้าของฉายาพี่มาโครเชต์มาลัย เรื่องของโครเชต์ก็ต้องยกให้พี่มาเธอเนี่ยแหละครับเรียกได้ว่าลองผิดลองถูกมาทุกรูปแบบและด้วยวัย 46 ปีของพี่มาถึงวันนี้ก็บอกได้เลยว่าโครเชต์เปรียบเสมือนชีวิตจิตใจของพี่มาไปซะแล้วฮะเพราะตั้งแต่ลืมตาจนถึงหลับตาของทุกวันพี่มาและทีมงานก็จะยุ่งอยู่แต่กับการถักถักแล้วก็ถักกันทั้งวันครับ ที่เห็นถักๆอยู่นี่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่งานอดิเรกนะครับเพราะถ้าดูจากปริมาณไหมพรมที่มีอยู่ในบ้านแล้ว นี่จัดได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมย่อมๆเลยล่ะครับเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วก็การันตีได้ถึงเสียงตอบรับอันดีจากลูกค้าใช่ไหมล่ะครับพี่มา
จุดเด่นก็คือมันสามารถแทนพวงมาลัยสด ได้ชนิดอย่างดีเยี่ยมเลยก็คือ ไม่เหี่ยวเฉาเราไม่ต้องซื้อบ่อยๆบางท่านเนี่ยเขาไม่มีเวลาเปลี่ยนใช่ไหมคะเขาก็ซื้อของเราไปวางเงี้ย อายุการใช้งานมันก็ยาวนานแถมซักได้แล้วเราก็ยังมีการมาปรับเปลี่ยนประยุกต์ให้มันมีกลิ่นด้วย ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเด่นที่ล้ำที่สุด
ถ้ามองไกลๆก็คงพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเหมือนจริงๆครับ อย่างสองพวงนี้เป็นพวงมาลัยขนาดเล็กที่ใช้สำหรับแขวนหน้ารถ ถัดมากับไซส์มินิเหมือนเดิมนี่คือพวงมาลัยทรงกลมเล็กที่แซมด้วยสีเหลืองและแดงแบบนี้เหมาะกับการบูชาพระพุทธรูป และนี่ครับพวงมาลัยแต่งงานที่ถูกสร้างสรรค์ออกแบบให้เป็นรูปหัวใจ แหมน่ารักฟรุ้งฟริ้งจริงๆนะเนี่ย และพวงมาลัยสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คล้ายคลึงกับดอกดาวเรืองที่ฟูฟ่องดังดอกไม้บาน แต่พวงมาลัยที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นพวงมาลัยกรที่มักใช้ในแทบทุกเทศกาลที่ถูกออกแบบมาด้วยกันหลากหลายสีสันไม่ว่าจะเป็นฟ้าเหลืองชมพูหรือว่าแดงที่ถักทอร้อยเรียงตัดสลับกับไหมพรมสีขาวและก็เขียวจนออกมาเป็นพวงมาลัยที่ดูงามสง่าและทรงคุณค่าแบบนี้ละจ้า
ถ้าเสน่ห์ของมันก็คือความเหมือน ของตัวชิ้นงานด้วย ชิ้นงานของเราแต่ละชิ้นเนี่ยซึ่งถ้ามองไกลๆเนี่ยมันเหมือนของจริงมากอันนี้คือจากลูกค้าจากทุกคนที่มองเห็น
ในการทำพวงมาลัยสักพวงหนึ่งจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ขึ้นอยู่ที่ไหมพรมด้วยนะครับซึ่งอุปกรณ์สำคัญก็คือนี่เลยครับเข็มกรรไกร สองสิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆ คราวนี้ก็มาดูกันว่าพี่มาเธอจะสร้างสรรค์ด้วยวิธีแบบไหน เริ่มจากการสอดเข็มม้วนเข้าไปกับไหมพรมก่อนครับ ถักไปเรื่อยๆจนได้ลักษณะคล้ายดอกไม้แบน5แฉก เผลอแป๊บเดียวก็เริ่มออกมาคล้ายคลึงกับพวงมาลัยซะแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็ใช้ไหมสีฟ้าแซมเข้าไปในสีขาวแถมเหลืองเพิ่มเข้าไปอีกขั้น มาถึงตรงนี้ชักเริ่มจะสงสัยแล้วล่ะครับว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร นี่แหละครับคือความยากของการถักโครเชต์ที่ต้องมองแบบพร้อมจินตนาการให้ได้ว่าจะถักอะไรยังไงด้วยวิธีแบบไหน และขั้นตอนต่อไปก็คือการถักอุบะเรียงร้อยให้ได้ถึง7อันนี่มองเผินๆก็เหมือนจริงใช่ย่อยนะเนี่ย ถึงตอนนี้ส่วนประกอบทั้ง4ส่วนก็เรียงรายพร้อมที่จะนำมาประกอบร่างแล้วล่ะครับ จับมาม้วนติดผูกจัดรูปอีกสักนิดหน่อย และนี่ล่ะครับพวงมาลัยโครเชต์งานฝีมือทรงคุณค่างดงามแบบไทยๆด้วยการม้วนเกลียวและซ้อนทับกันถึง3สีในบริเวณเกี้ยวรัด บอกได้คำเดียวว่างานละเอียดทีเดียวครับท่านผู้ชม ว่าแต่พี่มาพอจะบอกขั้นตอนคร่าวๆพร้อมทั้งเคล็ดลับสักนิดได้ไหมล่ะครับว่าทำยังไงเส้นไหมพรมถึงได้ถักทอออกมาเป็นพวงมาลัยสวยงามแบบนี้
อันดับแรกก็คือจัดดอกจัดดอกต้องให้เท่ากันทุกดอก จำนวนต้องเท่ากัน แล้วก็ แต่ก็ไม่ถึงก็ต้องชั่งน้ำหนักนะ ก็คือจัดดอกแล้วก็จำนวน เส้นให้เท่ากันจากนั้นก็คือจับมัดหัวมัดท้ายแล้วค่อยๆหมุนเกลียว จังหวะการมัดเกลียวนี่ก็คือต้องเท่ากันด้วยเหมือน1 2 3ก็1 2 3เลยประมาณนี้
ไม่ว่าจะสิ่งของชนิดไหนราคาจะถูกหรือว่าจะแพงสิ่งสำคัญคงอยู่ที่วิธีการทำเพื่อให้ได้มาที่สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดขอเสียงปรบมือให้กับหญิงสาวแห่งวงการโครเชต์ท่านนี้ด้วยครับจันทิมาอ่อนพลีพี่มาโครเชต์มาลัย
โอ
โอ้ย
้ย
สวยงามค่ะวิจิตรแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆเหมาะแก่การที่จะไปมอบให้กับคุณแม่ในวันแม่ปีนี้เลยแหละค่ะแม่แต่ว่ากว่าจะถักมาได้นี่นะคะโอ้โหต้องเอามาเรียงร้อยกันมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะพี่
ใช่เลยครับเปียครับไม่ใช่ง่ายๆเลยครับโอ้โหนี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะเพราะพวงมาลัยธรรมดาเนี่ยนะครับก็นำดอกไม้มาร้อยๆก็เสร็จแล้วใช่ไหมแต่นี้ต้องค่อยๆสร้างขึ้นมาทีละชิ้นทีละส่วนนะครับค่อยๆประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ามากๆอ่ะชอบอ่ะ หอมครับอะไรฮะ
ขอบคุณพี่คมสันมากๆนะคะที่มอบพวงมาลัยนี้ไว้ให้น้องมอบกับคุณแม่ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่ได้ให้เปียนะครับอันนี้เขาฝากมาให้พี่หรือเปล่าครับแต่ไม่เป็นไรนะครับบอกเปียครับคุณผู้ชมครับถ้าใครที่ยังไม่มีพวงมาลัยมะลิวันแม่นะครับเข้าไปกอดท่านนะครับหอมแก้มท่านนะครับไม่ต้องอายครับเป็นสิ่งที่ควรทำและรีบทำเลยครับ
ใช่ค่ะเราก้าว ข้ามความเขินไปนะความอายความไม่กล้าต่างๆนะคะแล้วกอดบอกรักท่านรับรองนะคะจะได้รับความรู้สึกอย่างที่อธิบายไม่ได้เลยล่ะค่ะแหมจบอย่างสวยหรูเลยแต่ละคนดูดีนะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หล
ไม่รู้
วง สำหรับช่วงท้ายรายการกระบี่มือหนึ่งคืนวันนี้อย่าลืมกันนะครับว่ารายการของเราเปิดรับคนเก่งคนมากความสามารถจากทุกวงการครับโทรเข้ามาแนะนำได้เลยครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
หรือว่าถ้าเล่น Facebook นะคะก็แอดมาเป็นเพื่อนกันค่ะที่ www.facebook.com/krabitv7 ถ้าคนที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศรับไปเลยค่ะโบนัส love ๆมูลค่า 3,000 บา
3,000 บาทใครที่แนะนำเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับถ้าคนที่คุณแนะนำเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นคนเก่งจริงเจ๋งจริงทีมงานเราจะติดต่อกลับไปแน่นอนครับเพราะเราตั้งใจเอาไว้แล้วครับว่าตั้งแต่วันนี้นะ
ท ค่ะ
เราจะแจกโบนัสทุกสัปดาห์ฮะ
ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีคนเก่งคนเจ๋งคนไหนมาเยือนโมเดลลิ่งของเราบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลย
จิกกี้
กระบี่มือหนึ่งสัปดาห์หน้าพบกับโลดโผนโจรทะยานมือหนึ่ง free running ของไทย เสียนล่าปลาหมึกแบบฉบับประมงพื้นบ้าน ไกรทองที่ว่าแน่ต้องเจอกับผู้หญิงคนนี้เจ้าของฉายานารีปราบชาละวัน
โอ้โหห้ามพลาดครับความพฤหัสรอคุณอยู่ทุกเที่ยงคืนวันจันทร์ช่อง 7
เพื่อพบกับคนเก่งคนเจ๋งในโมเดลลิ่งแห่งนี้
และสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับความสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่าในรายการกระบี่เบอร์หนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แด่แม่น้องอาร์ตที่ทำให้น้องอาร์ตเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
แม่รู้ไหมแม่ทำให้เด็กคนนี้ดีทำให้ดีดี
ดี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 ด
ท่อนแรปไหมคะท่อนแรีป ว่าแม่รู้ไหม
ถามผมสักนิดไหมครับว่าผมเบื่อไหม
ว่าเฮ้ยใหญ่เสียอารมณ์ที่อยากจะบอกว่าแม่นั้นมีบุญคุณมากกับประเทศนี้
ถามผมสักนิดไหมครับว่าผมเบื่อไหม
เพราะว่าโอ๊ยฝนตกฟ้าร้อง
พอ